สวัสดีครับ อยู่กับช่องหนุ่มเมืองมน JO2 Official นะครับ วันนี้อยู่กับทีมงานเที่ยงทำเหมือนเดิมนะครับ ทำภารกิจใหม่นะครับ เปลี่ยนแผนแล้ว
มันมาเด้อมัน
ปลูกมันนะครับ ถ้าไม่เที่ยงก็ไม่ทำนะครับ พวกนี้นะครับ ตาลงแล้วอาทิตย์
โอ้ ตามขึ้นแล้ว เสียบลงก็ขึ้นแล้ว
ระดับมืออาชีพดิ
ว้าย เก็บอีก
อะไรนะ ดูนะครับ นี่บ้านผม เขาจะชักร่องแบบนี้นะครับ เป็นร่องสวยเลยนะครับ นี่ ทำไมร่องมันสูงแท้ทิศ
มันก็จะแวบ
ฮะ
มันก็แวบลง ฝนตกแล้วมันก็พัง
เอาตาลงมันเป็นไรไหม
ตาลงกับหัวขึ้นฟ้าเลย
นี่ ต้องเสียบเบาๆนะครับ เสียบแรงไม่ได้ แต่บ้านข่อยปลูกจังซี่เด้อ ประเทศลาวเอ้ย เขาบ่เอาเสียมขุดเอาดอก
ไปเรื่อย
ๆ FC ฝั่งลาวเบิ่งเด้อครับ นี่บ้านผมก็ชักร่องแบบปลูกงี้นะครับ เอาบรรยากาศน่ากินเนื้องัวแต่ทิศ
แค่ว่างัวเป็นโรค ง่ายเลยอะ ไอแรงแค่นอ
<laughs> โอ้ แนวนี้มีคือกันแนวนี่ มีกือแดงไหม นึกว่าจะมีอยู่แถวชลบุรี แถวนี้ก็มี
ตื่นนี่อี
มาแล้ว
มันมาเผื่อไว้เลย น้ำมันซื้อไว้อย่างนั้นแหละมันสืด นี่มันไม่ไหว
ชื่อเป็นก็ร้อนไว้เนาะ
ไว้เก็บไปใส่นั่นไม่ถึงขีดเหรียญดอก เดี๋ยวท่านประธานต่อกันไปรับตังค์อีกเดี๋ยววัน
ทำไมอ่ะ
เอ้ามันต้องทำอยู่
โอ้ของงานหลวงมันต้องทำเรื่องเบิกเลย
ให้มันสมนะ
มีถุงมือจะคู่
โอ้ยหลายในบ่อรถ
จักลูกคู่หนึ่งวะคือ
ครับก็ผมว่าถุงมือน้ำบ่อเด้อผมว่า
อยู่ไหนเบาะรถไหน
บ่อรถมอไซค์คันใหม่ ค้าไว้ยังไงนะลูกแกผมกลับไปพอดีเดี๋ยวผมเสียบกลับพอดี ผมว่าแต่จับเสียบไป
มืองามๆให้ได้โอ้ยให้ได้ใส่ถุงมือเถอะเว้ย
จะว่ามือด้านไปจับนมกันเนี่ย
เออ จับนมตัวสาว เขาให้จับไปเยอะมือแตกกัน ว่าไปแล้วเนาะ จังแม่นไหนแม่น วางมาเถิด เดี๋ยวจะเสียบเอง เสียบเร็วขึ้นไอ้นี่เดี๋ยวผมอ่ะ นี่นะครับทีมงานเที่ยงทำนะครับ สองสามอ้ายนะครับ ยังขาดอีกคนหนึ่งนะครับ ยังมาไม่ถึง น่าจะอยู่ประมาณสัก วันนี้น่าจะ 3-4 คนนี่แหละครับ ปลูก เนื้อที่ กี่ไร่6 ไร่นะครับ วันข้าวเสร็จแล้วนะครับ2 วัน 60 กว่าไร่นะครับ วันนี้เลยมาทำ ปลูกมันอีกนะครับ
โอ้ยมันสูงๆอยู่เปล่าโอ้ย ข่อยกูข่อยมึงอยู่
เอาก็ต่ำร่องตัว ร่องโคตรจะปลูกตรงได้ไงเนาะ ไอ้คนวางน่ะวางห่างพูด ก็จะปลูก แกจะปลูกเอาต้นหรือปลูกเอาหัว
เอาหัวเลย ต้นห่างเลยวะ
หลายต้นกับหลายหัวตัว มาจากต้นนู้น มันห่าง นะ ต้นงามๆ นี่ โอ้ พอแต่เขาว่าแล้วเนาะ ทำงานได้แต่คนเดียวยังว่าเลยเนาะ พวกนี้ ตาย ไม่น่าพูดเลยแกวัน ว่าจะได้คนเดียว ได้คนเดียวจริงๆ เขาปลูกตรงๆ นี่ไม่ใช่นี่ มันห่างเนี่ย แกว่างห่างอาทิตย์ อื้อ
ว้า ห่างกับห่างเลยเว้ย
ต้องเอาตลับเมตรวางปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเลย
เตานี่เตานี่เลยเว้ย
หัวดีเถอะเด้อ ปลูก เอาเจ้าภาพดู เอาหน้าปก ยกโป้ดู นี่ ทีมงานถ้าไม่เที่ยงก็ไม่ทำนะครับ เพราะว่าตอนเช้า เช้าๆ ถอน ก่อนทำงานนะครับ ทีมงานนี้นะครับ ถ้าไม่ถอนงานไม่ เท้าไม่เดิน ไม่ขยับ พอไหม
อะไร
พอไหม
พอ
เอาถุงมือ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนุ่มเมืองมนต์ JO2 Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ